ตั้งแต่เห็นท่านมาเนี่ยท่านไม่เคยห่วงหรือว่าพูดถึงเรื่องตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็ หลวงพ่อนี่น่าสงสาร ท่านมีลูกศิษย์ไม่ขี้คุย ถ้าท่านมีลูกศิษย์ขี้คุยสักหน่อยท่านคงดังไปแล้ว ขณะที่ผมอยู่กับท่านเนี่ย ขนาดปั้นผ้าเนี่ย วันหนึ่ง ท่านอยากจะบอกว่าธรรมกายทำอะไรได้บ้าง แต่ท่านไม่คุย ท่านไม่พูด ท่านก็ ทำตัวเป็นสีทองเนี่ย ทองทั้งตัวนะ แต่ถ้าเพื่อให้เด่นชัดเนี่ยวันนั้นท่านไม่ใส่อังสะ แล้วผมกำลังปั้นผ้ากันเนี่ย ท่านก็ บอกถาวรเรามาดูมุมนี้กันหน่อยไงพอเราก็รู้ลองต้องเหลียวลงไปดูเนี่ยพอเห็นท่านปั๊บเนี่ยโอ้อะไรวะ ไปทองไปทั้งตัวนะเว้ย แต่จะดูทำตาลูกตาโตเสียมารยาทเสีย ศักดิ์ศรีอะไรว่าไม่เคยเห็นทองหรอวะ มันไม่ได้ ก็เหลือบๆเล่ๆดู แต่ว่าชัดมองในมุมที่ชัดแต่ว่าไม่จ้องนี้แต่มันมอง ดูจนทั่ว ข้างหน้าข้างหลังดูพระไปด้วยดูข้างหลังไปด้วย <laughs> แล้วก็มันก็เปล่งนะเปล่งแบบเหมือนนีออนเงี้ยคือเปล่งออกมาไม่มีเงา ปกติเนี่ยถ้าเดินแสงมันจะมีเงาใช่ไหมของท่านไม่มีเงา แล้วความรู้สึกตอนนั้นเนี่ย ทองท่านเป็นทองแท้ทองแท่งเป็นทองเทียมหรือทองธรรม มันกระด้างกว่ากันเลยรุ่น คือยังไม่เคยเห็นสีที่ประทับใจเหมือนสีวันนั้นเลย แต่ก็อดใจไว้ไม่ถาม ไม่ลุกลี้ลุกลน เพราะว่าเห็นคนเดียวไม่มีพยาน กลัวว่าจะหาว่าตาฝาด รุ่งขึ้น เป็นสีเม็ดมะปราง คือหมายว่าม่วงม่วงม่วงน้ำเงินม่วงแดงอะไรแถวๆนั้นนะ ทั้งตัวเลย ผมตกใจ หลวงพ่อไปโดนอะไรมาว่าพื้นขึ้นผื่นทั้งตัวเลย ก็ไปดูใกล้ๆโอ้ยไม่ใช่ผื่นเว้ยสวยเว้ย ถ้าดูไกลๆเนี่ยเหมือนขึ้นผื่นหลวงพี่ลองทำลองดูนึกสภาพดูแล้วเขียนเม็ดปางๆเนี่ย หลวงพี่ว่าตกใจไหม ไปเจออะไรมาว่าเขียว ฮะ แสดงไปโดนอะไรช้ำทั้งตัวมันเขียวขนาดนั้นน่ะดูไกลๆอ่ะ พอดูใกล้ๆถึงรู้ว่าสวย ก็มีพระครูประหลัด อยู่ใกล้ๆก็ถามว่าหลวงพี่เห็นหลวงพ่อไหม ท่านก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็บอกว่า สีม่วงไม่มาปางเหรอ คือถ้าเราไปบอกงั้นเดี๋ยวท่าน ไปถามนำเดี๋ยวท่านจะคล้อยตามไม่ได้ ถามว่าเห็นไหมท่านก็บอกสีม่วงไม่ปางเหรอเอาแสดงว่าโอเคเห็นตรงกันตาเราไม่ได้ฝาด เอ๊ะจะถามไงดีวะก็นั่ง ปล่อยให้ฉันก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเอาแน่ พอท่านกลับมาปั๊บทำพระกัน หลวงพ่อครับ ไอ้สีทองกับไอ้สีเพชรประปางเนี่ยอันไหนมันทำยากกว่ากัน ฮะ เด็ดไหมถามคำถามนี่ชัวร์ไหม มั่นใจว่าเจ๋งนะ ท่านก็ถามกลับก่อนว่า อันไหนไม่ดีกว่า บอกผมว่าสีทองนะเพราะยังรู้ว่ามันดีอะตอนสีไม่ประปางผมก็รู้หลวงพ่อไปทำอะไรมาขึ้นผื่นทั้งตัว ท่านก็บอกว่าถ้าสีทองต้องละเอียดละเอียดหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่ มันจะแยะ เนี่ยขนาดผมเห็นตัวท่านเป็นสีทองเห็นไหมผมยังไม่คุยเลย เนี่ย ดังนั้นถ้าท่านมีลูกศิษย์ที่คุยแล้วโอ้ดังไปนาน และที่คุณสมบัติของท่านคือ มุ่งที่จะสร้างบารมีเนี่ยด้วยคุณธรรมด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็ด้วยตามกฎเกณฑ์ของพระพุทธเจ้า แล้วรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีรักษาของเก่าของดั้งเดิมแท้ๆของ พระผู้มีพระภาคเจ้า เอาจากที่ พระพุทธเจ้าว่าไม่คือไม่เน้นไปที่อรรถกถาจารย์อะไร ตรงนี้แล้วก็ได้ยินได้ฟังมามีแต่ต้องทำโครงการอย่างนั้นเพื่อ จะยกจิตยกใจเพื่อสงเคราะห์มวลมนุษย์ให้พ้นทุกข์พ้นโทษพ้นภัย อะไรเงี้ย จากไอ้ความคิดไม่ถูกความเห็นไม่ถูกการกระทำไม่ถูกทั้งหลาย เนี่ยที่ประทับใจ